นี้มุมนี้ดีกว่า
อายหลายเนาะ
ตอนนี้อยู่ตลาดหน้าอสมทนะคะอย่างที่หลาย
ครับ
ๆ คนทราบว่าสมัยก่อนเนี่ยตลาดเขาจะอยู่บนถนนนะ เดิมเนี่ยต้องอยู่บนถนน แต่ตอนเนี้ย สักประมาณหลายปีแล้วเนาะที่ขึ้นมาอยู่บนตรงนี้นะคะ
ครับ ร้านรวงแถวๆหน้าตลาดอสมทเนี่ย
อืม
เนี่ยเป็นไปเยอะนะครับ
อืม
อย่างเช่นร้านแรกนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเขาเป็น
อ้าวเป็นงั้นไป
อาจจะไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยมาดูกัน
จะกินข้าวหวานข้าวหวานไหมท่าน
นี่
จะกินขนมก่อนเลยเหรอ
ของหวานนี่ของหวานของหวานนี่
โอ
นะครับ
้
ผมชอบกินนะร้านของพี่เขาเนี่ย
ชอบกินอะไรคะ
เอ่อเขาเขาเรียกอันนี้อีหยังก่อคุณพี่
ข้าวเม่าข้าวเม่า
ข้าวเมาเนาะ
ข้าวเม่าทอดค่ะ
อันนี้ข้าวเม่านะครับ
ค่ะ
ข้าวเม่าร้านเนี่ยเขาขายเจ็ดเหรอ
จ้ะ
หรือว่าถุงละเจ็ด
ชิ้นละเจ็ดสามลูกยี่สิบ
อ๋อสามลูกยี่สิบ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดลดให้หนึ่งบาทนะคะ
นี่ นี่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 ข้าวเม่าแบบเนี้ยของเขาอร่อย
คุณจะกินขนมหวานก่อนเลยเหรอ
นี่ขออนุญาต นะฮะ ชอบกิน
เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้นะ
อร่อยไหม
อ่า
เอาเรื่องจริงนะจริงๆนะ
อ่ะ
อร่อย
มายืนใกล้ๆพี่เลยแล้วบอ
ค่ะ
อร่อยอร่อย
กว่าอร่อยหรือไม่ เพราะว่า
อร่อยไงอร่อย
แกขายมานาน
ค่ะ
พี่อร่อย
มาก
ค่ะ
เนี่ย
เราเรามีชื่อร้านด้วยนะ
ค่ะ
และขายผ่านเอ่อทางออนไลน์ด้วย
แพนด้าแพนด้า
กันดาด้วยอ่า
แพนด้า
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ
เอ่อ Deep Deep Fried Banana Import Market
โอ้
เป็นภาษาอังกฤษเลย
เอาเป็นภาษาอังกฤษนี่
โอ้เขาภาษาอังกฤษยุคนี้มัน
ค่ะ
โอ้
อินเตอร์แล้วคุณรัชนี
ย ร้านร้านขนมกล้วยทอด
deep fry แปลว่าอย่าง
Deep Deep Fry ก็อ่าค่ะกล้วยทอดร้านกล้วยทอดช่องเก้า
แปลว่าทอด กล้วยทอด
กล้วยทอดช่องเก้าอสมท
อสมท ค่ะ
นี่ของพี่เขา deep fry banana ใช่ไหม banana ใช่ไหม
อืม บะ
ถ้าของผมนะ
อืม
ผมก็จะไปตั้งชื่อเนี่ยผมกำลังจะมาเรียนทอดกล้วยกับเขา
ค่ะ จะตั้งว่า
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
<laughs> กล้วยกล้วยทอดเพราะว่า
อันนี้อันนี้ทำยังไงฮะ
กล้วยทอด
อันนี้ก็ข้าวเม่าข้าวเม่าแล้วก็
เราใช้ เออ
เอาข้าวเม่าไปผัดกับมะพร้าวก่อน
โอ้
แล้วก็ค่อยเอามาใส่กล้วยไข่กลิ้งออกแล้วก็มาปั้น
อืม
แล้วต้องใช้กล้วยไข่ กล้วยอื่นได้ไหมการทำข้าวเม่าเออเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ก็ไม่อร่อย
เออ
เออแปลกเนาะมันต้องกล้วยไข่ เพราะว่ากล้วยไข่เขาหวาน
ข้าวเม่าต้องกล้วยไข่
ใช่ค่ะ
หวานหอม
หวานหอมอร่อย
อ่าลูกค้ามาพอดีเลยมาข้าวเม่าไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะยี่สิบบาท
อ่าอันนี้พี่เขาจะซื้อเป็นขนมครกก็มีขนมครกด้วยนะเนี่ยนะเตาขนมครกนี่ยี่สิบบาทเฮ้ยเยอะเลยเยอะนะ
ค่ะ จ้ะ เยอะ
ขายขนมครกแล้วมีขนมสากด้วยไหมฮะ
ให้เยอะให้เยอะ <laughs>
ไม่มีค่ะ
อ๋อนี่ขนมสาก
นะแล้วก็อันนี้เป็นมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันทอด
อันนี้เขาเรียกขนมไข่อะไรนะ
ไข่ไข่นกกระทา
ไข่ ไข่นกกระทา ไม่ใช่ไข่
ไข่เหี้ยเหรอไข่เขาเรียกอะไรเมื่อก่อนไข่เหี้ยเนี่ยมันจะมี จะมีเกล็ดน้ำตาลเคลือบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าอันนี้เราไม่ใส่เนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นไข่หงส์
แต่สูตรเดียวกันกับไข่หงส์ใช่ไหมฮะ
จ้ะ ไม่อันนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งก็แบบเป็นซาลาเปาทอด
เออเป็นซาลาเปาคนละสูตร
ค่ะซาลาเปาทอด
อืม
อันนั้นก็จะเป็นไส้เค็มนะคะที่เป็นที่มีน้ำตาลคลุกอ่ะ
ขายหน้าร้านกับขายออนไลน์อันไหนดีกว่ากันคะ
ขายหน้าร้านดีกว่า
แต่เราต้องเข้าออนไลน์ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้ลูกค้ากว้างไกลหน่อย
ก็หลายช่องทาง
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่า นี่ค่ะ ชิมให้พี่กันหน่อย
ขนมครกขนมครก
อันนี้ขนมครกเนาะ
ค่ะ
ผมขนมครกเขาน่ารักมากนะ เออเนี่ยเอามาประกบกันเฟิร์บเห็นไหมฮะดูหน้าขนมครกเขา
โอ
เอ้ย
้ย
เอาคุณรัชนีชิมไหม
ให้พี่ชิมก่อน
จะป้อนเอาป่ะ
อุ้ยมันจะดีเหรอ
ป้อนเอาป่ะ ผู้ชายป้อนเอาป่ะ
มันจะดีนะ
เรื่องเยอะอืม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ได้ไหมคะ
ไหมบอกแม่ค้าด้วย
อร่อย
อ่ะเรื่องจริงนะ
ก็เรื่องจริงอร่อยอยู่แล้วฮะของเขาอร่อย
แม่ค้าอารมณ์ดีนะคะ
ค่ะ
อืม
ให้ชิมฟรี
ค่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อข้าวเลยเนี่ยวันนี้อิ่มแล้ว
โอ้ตายละ
เออ
ไม่ใช่ต้องไปโปรโมท
อาศัย
อืม
อีสานเราด้วย อีสานเราอร่อย
อืม นี่นี่นี่อันนี้เขาเอิ้นขนมยังก็
ขนมฝักบัว
ขนม
ฝักบัว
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 จ้ะ
ที่บ้านดิฉันเรียกขนมดอกบัว
จ้ะขนมดอกบัว
อุ้ยของแซ่บมันมา
ใช่
กินมันตั้งแต่เด็กแต่น้อย
อร่อยอร่อยมันจะเหนียวหอมนะคะ
เออ แต่ว่าตอนนี้อิ่มแล้วล่ะบัดนี้ เจอกล้วยไปหนึ่งลูก
พี่รัชนีเอาพี่รัชนี พี่รัชนีจะอ้วนไหม
เห็นไหม หนูอ้วนอ้วนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงค่ะ เห็นไหมก็กินทั้งอันอย่างนี้เลย
ไปคุยกันประจ
ร้านพี่เขาอยู่ตลาดหน้าอสมทนะ เอ่อถ้าใครมาอสมทก็แวะมาแล้วก็จะเจอร้านพี่เขาอยู่
อยู่ตรงข้ามตึกเบล
เอ่อทางเข้าเลย
ค่ะ อยู่ริมถนนเลยนะคะ
ำค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
เนี่ยฮะเราก็ฝากชีวิตไว้ที่นี่แบบว่า ง่ายๆสบายๆนะครับอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
ระหว่างไอ้นี่จะไปจิ้มปากนะเนี่ย
ไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะจิ้มจมูกนะมันลำบาก
ใครอยู่ไกลก็สั่งทางแพนด้า
ใช่ค่ะ
ดิฟอะไรนะ
ดิฟไฟบานาน่า
ดริปไฟ
Deep deep fried banana
บานาน่า
จ้ะ
เอ็มคอตอะไรนะ
ครับ
จิมคอนมาร์เก็ต
เอ็มคอตมาร์เก็ต
เอ็มคอตมาเก็ตด้วยอร่อยไหม
โอ้โห แค่ร้านแรกก็ฟินละ
แซ่บปะ
ไปกดติดตามไว้นะ
ครับ
ในช่องกำภูรัชนี Official นะคะ
เสน่ห์เสน่ห์ของเมืองไทยแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวจะพา
ไปที่ไหนก็มีของกินตัว
เดี๋ยวพาไปกินอีกหลายที่เลยนะคะอืม
ครับ อืม
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกำภูรัชนี Official ค่ะ
bye bye จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ